สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมากราบนมัสการหลวงพี่โต้งครับ มาตามหาแนวทางไปฝากพี่น้อง FC คือเก่าละครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขคำนวณหลุดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เลขคำนวณหลุด
ว่าเพิ่นก็สิเอาตรงๆ
ครับ แต่ว่าคันมัน ผู้ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือว่าเข่าครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็หลุดก็ถือว่าหลุดเนาะครับ เอางวดนี้เอาไหมครับพี่น้อง FC ครับ เมื่อนี้หลวงพี่เพิ่นก็น่าจะมีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง FC แล้วตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่างวดนี้ หวยคำนวณของหลวงพี่สิออกมาตัวใดครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรเด้อโยมพ่อก็ได้ มื้อนี้วันที่ใดแล้วล่ะฮะ
มื้อนี้วันที่25ครับ
25ใกล้แล้ว
ใกล้มื้อแล้วครับ
ใกล้มื้อพูดถึงว่างวดเมื่อกี้ก็โอ้เนาะเสียดายอยู่ เพิ่นผู้ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิได้อยู่คือจังหวานั่นแหละ
ผู้ซื้อขึ้นซื้อลงกับเขาคือว่านล่ะ
แต่มันก็ พลาด พลาด พลาดเราลูกมาคำนวณเบิ่งใหม่ ว่าเอามันคือหลุด มัน3งวดแล้วบ่
สองงวดบ่หรือจังได
2งวดคือ3งวดนี่นะ
สองหรือสามนี่แหละอันแต่จำบ่ได้
ว่ามันคือหลุดต่อกันจังซี่ก็เลยมา เบิ่ง โอ้ย พลาดลูกพลาดเองนั่นแหละ
โอ
พลาดเองตรงที่ว่า
้ จับผิดบ่ครับ
มันลึบไอ้ขีดเส้นนั้นตัวขีดหนึ่งมันลึบ ลูกมาเบิ่งดีๆโอ้ย
มันเลยคำนวณผิดเลย
แม่นมันก็ผิดตามขีดเพราะว่า
ผิดตามขีด
ขีดแต่ละตัวนั้นมันนั่น
มันมีความหมาย
แม่นมีความหมายคือแปลก็คือแปลได้ จะได้ ไล่เบิ่งดีๆงวดนี้ พูดถึงว่าเลข งามอยู่เพราะว่าถ้าพูดถึงว่ามัก
วันนี้มันบ่ครับ
ที่ว่าลูกขีดเส้นใต้ไว้นั่น ลูกมักดอก
มีเล
แม่น
ขก็มีซ้ำเก่ามันบ่ครับ
มีซ้ำเก่า ที่ว่าตัวแดงๆทั้ง40นั่นลูกคิดว่าจะเป็น41
มันเป็น41ได้มันบ่ครับ
แม่นก็คือจัง
ครับ
งวดวงหนึ่งเห็นบ่2002
ครับผม
ลูกเป็นบ่ได้ขีดให้ไว้จังซี่
ตัวนี้มันเป็น40เนาะนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าขันมันน่าจะเป็นมาสิเป็น41ก็ได้มันบ่
ครับ
เลขล่าง เลขล่างก็มีอยู่4คู่เลขบนก็มีอยู่4คู่
แม่น
เลขบนนี่มี95 97 15 17เนาะ
ครับ
ที่จริงก็บ่หลายเลขบ่หลายเลขเพราะมันเป็นบนเป็นล่างเนาะ
ครับเลขบนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่
ครับ งวดเลขงวดที่ผ่านมามันเป็น อยู่ในนี่บ่งวดที่ผ่านมา
โอ้
เอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจักหน่อย ก่อน
อยู่ไหนกันนะ
ว่านี่มันตั้งแต่ก่อนผล
พฤษภาบอกว่า
ครับ
พฤษภา
1 16 พฤษภางวดที่ผ่านมา งวด16 พฤษภา
อ๋อนี่เลย
ครับ โอ้16 พฤษภามันมาสี่เนาะ
งั้น นั่นน่ะ0220มันเป็นมา12ซะ
0220เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
มันก็มี2220โอ้42กับมันงวดก่อนพุ่นที่คักเนาะ ครับวันนี้ก็ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือว่า โอเคครับ งวดที่ผ่านมาวิ่ง 4วิ่ง8เนาะ
มันออกอย่างก่อนนะ
มันออก012กับ06ครับ0บน0ล่างครับ
พลาด วิ่งกับพลาด
ครับวิ่งกับรุดงวดวันหนึ่งหลายอาจารย์ก็รุดนะว่าเป็นหยังครับงวดนี้เอาไหมครับ
ยินว่ารถเกิดเป็นระนาวงวดนี้
ครับเลขคำนวณรุดกันเป็นละนาวงวดที่ผ่านมาครับ
วันนี้จังว่า40นั่นลูกเขียนให้41นำ
บ่ได้ฝันบ่มีเลขฝันตัวงวดนี้
ฝันยากพอ
เลขนิมิตบ่มีมันบ่ครับ
ครับฝันยาก ฝันยากอยู่
เอาเลขคำนวณนี่แหละดีเพราะมันเป็นบนเป็นล่าง
ครับ งวดนี้ไล่เบิ่งดีๆแล้วขีดบ่พลาด
ขีดบ่พลาดมันบ่
แม่นเขียนไว้ดีๆแล้วบัดนี้ โอ้เบิ่งหนึ่งไล่เบิ่งคักโอ้ขีดมันลึบ ขีดมันนั่นอันนั้นลูกก็เลยบ่ได้ นับบวกเข้าไปพร้อมโอ้
นับขีดพลาดมันก็เลยพลาดไปเลยเนาะ
ครับ
โอ้เสียดายเนาะเสียดายโอกาส
ลายตะกอนบ่หลุดปานนี้นะ
ครับ สำหรับงวดนี้บนก็มี95 97 15 17เนาะ
ครับ
ตัวเน้นตัวหนักนี่มัน17มันมาครับ
ครับแม่น
ตัวเน้นตัวหนักคือ17ล่างก็มี40เนาะ40 48 20 28แล้วก็ หลวงพี่เราเน้นไว้ให้48กับ28นะครับแต่ว่า40นี่มีโอกาสเป็น41ก็ได้ว่าซั่นเราเขียนไว้ให้อยู่ครับมันมีโอกาสขึ้นลงได้ว่าซั่น
คิดว่าจะเป็น41อยู่นะ
พอเลข ครับเลขหางเทียมก็ขึ้นก็ลงเนาะ
ครับ
พี่น้อง FC ก็ ลองไปวิเคราะห์เบิ่ง ถ้ามัก40ก็เอา40ถ้ามัก41 14ก็เอา14ครับ เพราะว่าปกติแล้วตัวเลขนี่ต้องกลับบ่ครับ
ก็กลับไว้นำว่ากันไว้นำ
กันไว้เนาะครับ
ครับเพราะว่ามันเป็นไปได้ทุกอย่าง
ครับ
กันไว้นำ
ตัวเลขนี่มันก็เป็นไปได้หมดเนาะ
แม่น
พี่น้องอย่าลืมเด้อครับให้
มันก็เป็นเลขคำนวณซื่อๆเป็นเลขคำนวณ
เป็นเลขคำนวณเฮาก็กลับไว้นำครับ ถ้ากลับก็บ่หลายตัวครับ สำหรับเลขล่างก็ได้8เป็นเลข8คู่เนาะ
ครับ บน4คู่ล่าง 4 คู่
บน 4คู่ล่าง4คู่ ถ้ากลับก็เป็นเลข ล่างกับ8บนกับ8แค่นี้
กันบนก็ให้เน้นบนไว้ก็กันล่างไว้นำหน่อยนึงล่างก็ให้เน้นล่างไว้
ครับ ครับ คือมันง่ายตอนไหนที่ง่ายที่ว่ามันบนเป็นบนล่างเป็นล่างส่วนมากมันสิล่างสิว่ามาออกบนมันบ่
ครับส่วนหน่อยพอ
น้อยมากเนาะ
กันบนก็คือบนเลยล่างก็คือล่างเลย
ครับ พูดถึงเลขวิ่งนี่ ให้วิ่ง8กับ6มันบ่ครับ
ครับ
เลขขยันครับ เลขออกกำลังกายครับเลขออกกำลังกายครับมี8มี6ครับ มี8กับ6
คือ สีเขียวนั่นคือว่าเน้นให้พอ
ครับ
28 48
โอ้ที่นี่บ่ครับ
แม่น
อยู่ในกรอบนี่คือตัวเน้นตัวนักเนาะล่างนี่มี 48 28ครับ
ครับ
ตัวเน้นตัวนักทั้งล่างตัวเน้นตัวนักทั้งบนก็มีขีดเส้นใต้ที่17เนาะ
ครับ
อันนี้คือเลขที่มักส่วนโตเนาะ
ครับแม่นพ่อแม่น
เลขมักเลขชอบส่วนโต
ถ้ามักก็พิจารณาเบิ่งนะ
ครับ
มักพิจารณาเบิ่ง
ให้เพิ่นเอาไปวิเคราะห์เอาเนาะ
ครับ
พี่น้อง FC ก็เอาไป วิเคราะห์เบิงถ้ามักถ้าชอบครับ มักกะจัดคัดกะพานคือว่าล่ะครับถ้ามักชอบตัวใดพี่น้องก็จังนำไปลงทุนเด้อครับ เพราะว่าตัวเลขนี้ ทางหลวงพี่และทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางครับ
ครับ
เลขทุกตัวให้ไว้เพราะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อครับ
ครับ
ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ
บ่ได้เสี่ยงดวง
ครับ ให้เฮาไปเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ ใบสองใบครับ มันก็เอาแน่นอนบ่ได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้เมิดล่ะครับ ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ 28นี่ก็งาม 48ก็งาม ครับ 41 40ก็มีหลายอาจารย์เพิ่นปล่อยมาครับ
ครับ
พี่น้องก็เอาไป ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับ
ท้ายคลิปหลวงพี่มีหยังสิฝากถึงญาติถึงโยมบ่เนาะครับ ฝากอวยพรญาติโยมนำก็ได้ครับขอบคุณ
พูดถึงตัวเลขนี่ก็
ครับ
ลูกก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะมันก็เป็นแค่เลขคำนวณเป็นแค่แนวทาง
ครับ
ถ้ามักก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเฮานำนั่นแหละ
ครับ
ถ้าอยาก มาทำบุญทางวัดนี่ก็ เรียนเชิญเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้
ครับเรียนเชิญผ่านมาทางแอดมินก็ได้หรือว่ามาโดยตรงที่วัดก็ได้
ครูบาเพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดจะสร้างหลายอย่าง แต่ก็ขาดหลายอย่างที่ว่าจะสร้างก็ขาดปัจจัยหลายๆอย่าง
ครับ
แต่อยาก มาเที่ยวมาไหว้ปู่ไหว้ย่าหรือมา ไหว้พระทางวัดนี่ก็เรียนเชิญเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้อยากมาทำบุญนำก็ได้
ครับ
พูดถึงว่าเลขงวดนี้ลูกก็ ขอให้พากันมีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนจะได้หมดหนี้หมดสิน เหลือกินเหลือใช้ก็จะได้มาทำบุญทำทานเนาะ เอาขอให้สมดังปรารถนาเด้อสาธุ
สาธุสาธุ กราบขอบพระคุณครับ
เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อ
หลวงพี่ครับ
มาน้ำเพิ่นมองหนึ่ง